ถูกมากถูกตาแตกนะคะ ราคาดีที่สุดในราคาตลาดมาดูคันนี้ Toyota Alphard นะคะ 2.5 HV นะคะ เป็นตัว Hybrid E4 นะคะ ลูกค้า ปี 2018 แท้ค่ะ เอาไปเลยในราคา 2,199,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูเครื่องกันค่ะลูกค้า ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเรารับประกันไปเลยนะคะ 10 ปียาวๆนะคะ สวยมากเครื่องใหม่กริบมากนะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะคะ ลูกค้ามากับล้อแม็กเดิมๆเลยค่ะ มาดูข้างในนะคะ ข้างหน้าก็จะมีซันรูฟด้วยนะคะ ลูกค้าเนาะมากับกล้องมองหลังที่ชัดเจนนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสบลูทูธนะคะ ลูกค้าเนาะมีที่วางแก้วนงแก้วน้ำให้อย่างดีนะคะ ที่ชาร์จแบตด้วยเนาะมากับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะลูกค้านะคะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะดูค่ะ ประตูเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าเนาะเหมือนเดิมนะคะคันนี้เรารับประกันเครื่องเกียร์ 5 ปีหรือ 20,000 โลนะคะ ลูกค้าใครสนใจ inbox ที่ Tent 28 หรือเบอร์โทร 0830064313 ได้เลยนะคะ